Super Review by SuperPOS พามาเอาใจคนรักไก่ทอด ใครสายสุขภาพคงต้องขอให้หลบออกไปก่อน เพราะวันนี้พวกเรามาอยู่กับร้าน ผมขอทอด ร้านของทอดเจ้าดังอยู่กันที่สาขาลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ร้านบรรยากาศดีติดใกล้กับริมถนน ใครอยากมานั่งทานชิลๆ หาที่เมาส์คุยกับเพื่อนไปพลางๆ ร้านนี้นั่งจนลืมเวลาเลยแหละ ร้านมีเมนูไก่ให้เลือก สอง ส่วน คือแบบสะโพกและแบบปีกไก่ มีให้เลือกทั้งขนาดไซส์ S และไซส์ L มาคนเดียวก็กินได้ มากันเป็นแก๊งก็กินหมด บอกเลยว่าเครื่องเคียงเขามีให้เลือก สาม แบบ ไม่ว่าจะเป็นข้าวญี่ปุ่น กิมจิ หัวไชเท้าดอง ซอสของเขานะบอกเลยว่าเด็ดไม่แพ้กัน มีทั้งซอส original ซอสเผ็ดเกาหลี ซอสเผ็ดหมาล่า หรือใครที่อยากโดนความเผ็ดร้อนแบบแซ่บซีด ต้องลองหมาล่าคูณสอง อันนี้แหละถือว่าถึงเครื่องจริง ทั้งซอสและเครื่องเคียงเสิร์ฟมาคู่กับไก่ทอดร้อนๆ ชิ้นโตแป้งบางกรอบ แต่ได้ลองกัดเข้าไปนะ บอกเลยว่ากรอบสนั่นกินแล้วเข้ากันสุดๆ จะส่วนสะโพกหรือปีกไก่เขาก็ให้มาแบบชิ้นโตๆไม่แพ้กัน และที่สำคัญที่ร้านเขาสามารถจัดการยอดขาย จัดการหน้าร้านได้อย่างดี เพราะมีระบบ SuperPOS เข้ามาช่วยด้วยนะทำให้การขายหน้าร้านมีระบบคำนวณต้นทุนและกำไรออกมาได้ดีสุดๆเลยแหละ ถึงแม้ร้านเขาจะเคลมว่าตัวเองเป็นอันดับ สอง แต่รสชาติไก่ทอดดียกให้เป็นอันดับหนึ่งไปเลย ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์ ให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงถึง สอง ทุ่มสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปลองรีบมาลองกันเลยนะ ร้านตั้งอยู่ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นี่เอง